พบกับผม Toze Channel อีกครั้งหนึ่งครับ กับไทยแลนด์แบงค์เที่ยวสุดขีดครับ ตอนนี้ผมอยู่ชั้นอังกฤษนี่สไตล์อังกฤษเลยนะครับผม เริ่มจากหมีตัวนี้กันเลยครับ ครับ สวัสดีครับทุกคน <laughs> มี เนี่ยรถไฟยาวมากเลยนะเนี่ย นะครับ นี่ครับชั้นอังกฤษ รถไฟยาวมากๆนะครับ ช่วงนี้ห้างเพิ่งเปิดใหม่ๆอาจจะมีการแสดงคอนเสิร์ตอยู่ นี่ครับ แล้วก็ อ๋อ นี่ information นะครับ อยู่ชั้นอังกฤษพอดี ครับ นะครับเป็นตอนนี้ ข้าจะเสกเจ้า ให้มีพลัง <laughs> เป็นคนดูมีเวทมนต์ซะอย่างนั้น นะครับผม นี่ครับสตาร์บัค เนี่ยผีดอกไม้ มานั่งเป็น Terminal 21 นะครับ และนี่ครับหมีเซลฟี่ <laughs> หมีเซลฟี่ด้วย ผมคือหมีเซลฟี่ครับ โอเคประมาณนี้ สวัสดีค่ะ หนูรอทุกคนอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่หนีไปไหนเลย นี่ประมาณนี้ครับคร่าวๆ โอ้โหเรียกปลาอังกฤษ สตาร์บัค นะครับ คร่าวๆประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ นะครับ โอเค ได้ เวลาจะมีน้อยเนอะ เราคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคพักจบที่รูปนี้แล้วกัน โอเค โอ England Street โอเค ครับ